สถานที่ท่องเที่ยว เที่ยวหาดชมตะวัน หาดชมตะวันเป็นอุทยานแห่งชาติทับลาน และสถานที่ท่องเที่ยว จุดเด่นของหาดชมตะวันจะมีมุมสำหรับดูพระอาทิตย์ตกนอกจากนี้มีเส้นทางการศึกษาในการเดินดูธรรมชาติ รับชมวิวได้ ถ้าเป็นเทศกาลจะมีคนจำนวนมากมารวมอยู่สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งนี้ วัดเขาซับพงโพธิ์ ขึ้นไปไหว้พระบนเขาแม้จะไม่สูงมากนักแต่ก็ทำให้เหนื่อยได้เหมือนกัน มีบันไดมากกว่า สองร้อย กว่าขั้นถือว่าเป็นความท้าทาย พระพุทธรูปแกะสลักบนผาหินทรายและหินหน้าผามีวิวได้มองธรรมชาติ มุมที่เห็นมีหมู่บ้านและชาวบ้านชุมชนต้นไม้มากมาย และยังมีป่าไม้ธรรมชาติน้ำไหลเป็นทางเดินป่าไม้ธรรมชาติและมีเห็ดขึ้นตามธรรมชาติ สามารถเดินตามทางน้ำไหลได้สบาย แกว่งน้ำวังเสถียร แกว่งน้ำวังเสถียรมีบริการเรือค่าเรือจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาท จำกัดจำนวนคนขึ้นเรือสูงสุด สิบเอ็ด คน และมีทางเดินธรรมชาติใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที เดินป่าตามน้ำลำธารเดินไปจุดไกลสุดจะเจอน้ำไหลเหมือนน้ำตกและมีหินไม้ผีเสื้อมากมาย เสียงน้ำไหลเป็นธรรมชาติ ซึ่งสถานที่แหล่งนี้มีน้ำป่าไหลมามากและเป็นน้ำลำธารทำให้สถานที่ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำและไหลสู่น้ำหาด